เมื่อพูดถึงเรื่องของความสมดุล เราสามารถทำการทดลองสนุกๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้มากมาย วาดรูปนกแก้วลงบนกระดาษแข็งแบบนี้ ตัดนกแก้วหางยาวออกมา ระบายสีตกแต่ง ทำฐานที่ตั้งเป็นแผ่นกระดาษแข็ง ติดตั้งไว้กับแท่งดินสอ ตัดตรงกลางแผ่นกระดาษฐานให้เป็นร่องที่สามารถเสียบนกแก้วของเราเข้าไปได้ จะเห็นว่านกแก้วกระดกหัวคว่ำลง แต่ถ้าเราลองเอาคลิปหนีบกระดาษเหล่านี้ถ่วงไว้ที่หางของนกแก้ว นกแก้วก็จะเริ่มกระดกหัวตั้งขึ้นได้อย่างสมดุล สังเกตการสร้างสมดุลให้นกแก้วเอาไว้ แล้วนำมาคิดตอบคำถามในข้อนี้ มีตะปูตัวใหญ่ให้ 14 ตัว ให้เด็กๆช่วยกันคิดว่าจะใช้วิธีใดสร้างความสมดุลให้ตะปูทั้ง 13 ตัว ขึ้นไปวางอยู่บนตะปูเพียงตัวเดียวตัวนี้ได้